ค่ะ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ก่อนอื่นเราขออนุญาตมาขอบพระคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรากันก่อนค่ะอาจารย์
ครับ ทุกครั้งที่อาจารย์บอกนะฮะว่า แม่นเหนือคำบรรยายก็ต้องลิขิตชะตาพยากรณ์ เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยอย่าประมาทนะฮะถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะโอกาสเนี่ยที่จะแก้ไขเนี่ยกลับยากโทรไปปรึกษากับท่านสิครับที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หกและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า หกแม่นยำทุกคำทำนายต้องลิขิตชะตาพยากรณ์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
บางทีเราจะประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปดูดวงแล้วเสร็จแล้วหมอดูเตือนว่าต้องทำบุญไม่งั้นจะประสบอุบัติเหตุต้องบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ใช่
เราไม่เชื่อ
อ่าฮะ โดนจริงๆ
โดนจริงๆค่ะไม่คุ้มกันนะคะ
ครับผม นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามจากคุณผู้ชมที่ส่งมาถามอาจารย์ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่า Facebook เนี่ยนะคะอ่ะค่ะ
ครับผม
ตัวอย่างของท่านแรกนะคะ เป็นคุณสุเทพ เขาบอกว่าทิศหลังบ้านของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
องศานะคะประตูเข้าบ้านทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ครับ
ส่วนห้องน้ำนะคะก็คือหันหน้าไปทางตะวันออก ห้องครัวเนี่ยหันหน้าไปทางตะวันตก เอ่อ ตะวัน ตะวัน เอ่อ ตะวันออกเฉียงใต้ ขออภัยค่ะ และทางห้องนอนนะคะ เป็นตะวันตกเฉียงใต้ นะคะ
เดี๋ยวอย่างนี้เรียนให้ท่านคุณสุเทพก่อนนะครับหลังบ้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาหน้าบ้านเนี่ยคุณไม่มีโชคลาภเลย
ค่ะ
นะครับ
เขาบอกว่าเขาจะตั้งห้องนอนค่ะ ทางตะวันตกเฉียงใต้จะได้ไหมค่ะอาจารย์
ทางตะวันตกเฉียงใต้นะฮะห้องนอนเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตกเฉียงใต้ไม่ดีครับมันมีดาวเขาเรียกบารมี นะฮะห้าสามอยู่ถือว่าเสียหายนะฮะในเมื่อพลังงานที่บ้านหน้าบ้านล้มเหลวแล้วนะครับก็ถือว่าเสีย
ค่ะ
ห้องนอนทิศตะวันตกเฉียงใต้ไม่ดีห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกห้องครัวออกเฉียงใต้ห้องครัวออกเฉียงใต้ใช้ได้นะครับเขาเรียกดาว ดาวสามห้าลาภวิบัติเผามันทิ้งไป
ค่ะ
ห้องนอนที่ตำแหน่งสี่สี่นะครับสมควร ที่จะนอนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมากกว่า
ค่ะ
นะห้องนอนนะฮะ
ที่สำคัญเขาเกิดปีชวดอะค่ะอาจารย์
ปีชวดต้องหันศีรษะไปนอนทางทิศเหนือ นะฮะ
อืม
เหมือนกับบ้านที่น้องชายของคุณตรีด่านไพบูลย์น่ะนะฮะคุณแม่ของท่านเนี่ยเอ่อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเกิดปีมะเมียหันหัวนอนไปทิศของชวดถือว่าผิดแกป่วยอยู่เป็นประจำอาจารย์เลย
อืม
วันนั้นให้หันหัวนอนนะครับ มาทางทิศใต้ นะครับเนี่ย เสร็จแล้วจากคำถามนี้นะครับทิศทางไม่ดีนะครับต้องแก้ไขนะให้พลังงานมันตกผลกระทบเท่ากับผลสะท้อนออกมา
ค่ะ
นะฮะมีโอกาสมาเรียนนะฮะนะครับแล้วผมจะสอนคุณแก้ไข
ค่ะอาจารย์คะ ตอนนี้มีคุณเบนค่ะ รอสายเราอยู่แล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดสายคุณเบนกันนิดนึง
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเบนครับ
ครับ
ค่ะคุณเบนคะวันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยจะมาปรึกษาอาจารย์ใช่ไหมคะ
ถามได้เลยครับคุณเบนครับ
ไม่ทราบเป็นเรื่องอะไรคะ
วันพฤหัสที่แล้วได้ยินอาจารย์บอกว่าให้ติดไฟทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จำไม่ได้ว่าไฟกี่ดวง
อ๋อที่บอกว่าหลอดไฟนะฮะเอาไว้แก้ดาวสองดาวสองคือความเจ็บป่วย
อืม
ดาวดินดินเนี่ยนะครับ
ทางไอ้ ทางตะวันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
จ้าจ้าตะวันตกเฉียงใต้จำได้ครับ คือธาตุดินเนี่ย
ติดกี่ดวงคะ
อ่าคุณฟังผมก่อนนะคุณฟังผมอย่างเดียวแล้วกันคุณถามผมว่าต้องติดไฟกี่ดวงนะฮะดวงเดียวก็พอครับนะฮะติดไฟสีสีนวลนวลน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ออกขาวๆนะฮะให้จุดนั้นเนี่ยมีแสงสว่างอย่าไปใช้ไฟสีส้มเพราะสีส้มเนี่ยมันเป็นสีของธาตุดินสีนวลนวลขาวเนี่ยคือธาตุของโลหะโลหะมาสลายพลังเนี่ยที่มันเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดวงเดียวก็พอแล้วประหยัดไฟนะฮะเนี่ยหาเบอร์ห้านะครับเนี่ยหาหลอดไฟเบอร์ห้าท่านจะได้ไม่สิ้นเปลือง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วปัดกวาดให้สะอาดนะคุณยายนะ
ค่ะ
อะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตาม
ค่ะเดี๋ยวคุณเบนเป็นผู้โชคดีของเรานะคะจะ
ได้ได้อันนี้ครับเดี๋ยวนะฮะ
อ๋อขอขออภัยค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวส่งผิดอันค่ะ
เข็มทิศไม้บรรทัดครับอันนี้นะฮะ
อันนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ
เข็มทิศไม้บรรทัด
ยังไงขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคำถามค่ะคุณเบน
ครับ คุณ
เดี๋ยวเราไปรับอีกสายหนึ่ง
คุณสมบัติแหงเลย
ค่ะ คุณสมบัติ
อยู่ทางใต้
สวัสดีค่ะ คุณสมบัติ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเอ่อพอดี
จังหวัดตรังว่ะ
ว่าที่อาจารย์บอกว่าบ้านผมเอ่อทาสีขาวกับสีครีมนอกนอกจากสีขาวและสีครีมแล้วสีอะไรได้อีกครับผม
ไอ้บ้านคุณหลังบ้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ป่ะ
ครับครับครับผม
ตกเหนือตกเหนือมันธาตุโลหะทิศของธาตุทองหรือโลหะนะฮะคุณอาจจะใช้สีขาวอมฟ้าก็ได้
ขาวอมฟ้าใช่ไหมครับผม
นะฮะ เออทองเกิดน้ำไงนะฮะ
พอดีพอดีบ้านบ้านตรงข้ามเขาเขาทาสีเหมือนกัน
เหมือนคุณเหรอ
ครับ
อ๋อคุณกลัวว่าเป็นบ้านฝาแฝดใช่ป่ะ
ครับ
เออท้ายมันแตกต่างเขาก็ได้นะ
เป็นเอ่อในเรื่องผมทาสีที่อาจารย์บอกพอดีบ้านตรงข้ามเขาก็ทาเหมือนกับบ้านผมอีก
โอเคไม่เป็นไรอย่างนี้ข้างนอกคุณทาสีขาวอมฟ้าไป
ครับผม
นะข้างในทาสีขาว
ครับผมครับผม
ได้ไหม หรือข้างนอกทาสีขาวก็ก็ได้นะครับข้างนอกทาเป็นสีขาวควันบุหรี่
ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
นะหลังคา ฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับเนี่ยคุณสมบัติโทรหาผมบ่อยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยตัวจริงเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์
คือครับผมเอาเอาคุณกิฟต์ก่อน
ค่ะ ขออนุญาตถามแทนคุณบรรจงนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้รู้กัน
จ้า
เขาบอกว่าห้องนอนเขาเนี่ยสามารถมองเห็นราวตากผ้าได้ไหมคะอาจารย์
ห้องนอนมองเห็นราวตากผ้าถือว่าไม่ดีนะครับถ้าเป็นราวตากเฉพาะเสื้อผ้าไม่เป็นไรแต่ถ้ามีกางเกงในแล้วก็มันไม่ค่อยน่าเหมาะสมหรือภาษาจีนเขาเรียกผู้เห่าขั้นเนี่ยไม่น่าดูนะ
อืม ไม่น่าดูนะ
ไปภาษาจีนเราจะไม่พูดดีกว่าเอาภาษาไทยวรกรรมก็เรียกว่าไม่น่าชมนะครับ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยนะครับการใดก็แล้วแต่เนี่ยฮะการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยหรือหาที่อยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณควรคำนึงถึงหลักของพลังงานขอให้ได้รับพลังงานที่ถูกต้องและเหมาะสมหรือหันในการตั้งรับของหน้าบ้านเนี่ยให้ถูกต้องและคุณจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ติดไม่ขัดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ เห็นอาจารย์จะเดินทางเหรอคะอาทิตย์หน้าไม่ทราบอาจารย์เดินทางไปไหนคะ
ใช่ ไปจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ คราวนี้ไปนะคะตะวันออกเฉียงเหนือ
นะฮะทาง ภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
หรือว่าทิศอีสานนะครับ การเดินทางครั้งนี้ไปทำการสร้างนะครับโรงงานเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะฮะว่าตำแหน่งเนี่ย ที่จะลงเสาเอกตรงไหน พลังงานที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไร
ค่ะ
ก็คือ ได้รับเชิญไปนะฮะในวันที่เอ่อเดี๋ยวนะฮะสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด เห็นว่าเป็นฤกษ์ดีมาก
วันนั้น โอ้ยเลิกดี ตอนแรกนัดอาจารย์ไว้วันอะไรก็ท่านรู้ไหมฮะนัดไว้วันที่หนึ่งเสร็จแล้วมาเปลี่ยนกระทันหัน
ค่ะ
อาจารย์ก็จะ ตอนแรกว่าจะให้ไปวันที่หนึ่งเพราะอาจารย์ติดทำรายการที่ช่องไทยวิชั่นแต่ทีนี้ต้องยกเลิกรายการวันอังคารนะครับ
ค่ะ
เลยออกอากาศกลายเป็นเทป เสร็จแล้วก็เลยต้องเดินทางนะครับช่วงเช้า
เห็นไปจะไปดูโรงงานใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ คือการสร้างอะไรก็แล้วแต่น้ำเนี่ยนะครับเขาทำโรงงานน้ำ น้ำอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดท่านไปทำถังน้ำเนี่ยผิดทิศผิดตำแหน่งนะครับ เกิดไปอยู่ในตำแหน่งห้าลาภวิบัตินะฮะ มันจะเกิดอะไร เงินไม่เข้านะครับ ติดติดขัดขัด ปัญหาเกิดแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราควรที่จะให้ความใส่ใจนะฮะ หรือเกี่ยวกับการต้อนรับพลังงาน ในยุคที่แปด หรือการสนธิของดวงดาวคู่ดาวต่างๆ แล้วก็ประตูเปิดตรงไหน อยากจะร่ำอยากจะรวยนะครับ ไม่อยากมีปัญหาหลังจากสร้างขึ้นมาแล้ว ก็ต้องให้ถูกทิศถูกทาง ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมกับคุณกิฟต์ก็ต้องขอขอบคุณ
อย่า อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยการที่เรารักษาความสมดุลให้กับตัวเราเองและธรรมชาติเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
ท่านผู้ชม ครับ
หากว่าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยจะสร้างบ้านนะคะ ก็อยากให้ดูให้ดีก่อน เพราะว่าเป็นมรดกที่คุณผู้ชมเนี่ยจะมอบให้ลูกหลานต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ วันนี้ดิฉันทิติรัตน์ ศรีกันตรพรและอาจารย์มงคลมงคลประพฤติต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ